Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ LOSER CH อีกแล้ววันนี้อยู่กันในเกม ROV กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะมาทำการสอนเล่นตัวละครซิลป่าให้ดูกันนะครับผมก็มาสอน combo การเล่นของซิลกันก่อนนะครับการ combo ของซิลนะครับให้ปา skill หนึ่งไปก่อนให้ฝั่งนู้นติด stack สองแล้วก็บิงเข้าไปนะแล้วก็ตีนะ skill สองก็จะรีทันทีนะครับผมถ้า combo เราก็ใช้หนึ่งปาไปปุ๊บแล้วเด้ง ulti ปุ๊บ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 แล้วก็สองปุ๊บเห็นไหมแล้วก็ใช้สองได้อีกรอบหนึ่งนะครับผมแนะนำให้ปาหนึ่งให้โดนให้ stack ศัตรูขึ้นบนหัวกันนะครับแล้วเราค่อยบิงเข้าไปนะผมให้ปาหนึ่งไปปุ๊บให้ติด stack โดนเข้าไป ulti นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ combo ของซิลครับไปดู item ของซิลฟาร์มกันเลยดีกว่าผมไปโอเคเราก็มาหน้าซิลป่ากันนะชิ้นแรกจะเอาเป็นโลกิเคิร์แน่นอนชิ้นฟ้าของเวทซิลฟาร์มนะครับผมชิ้นโนฮาต่อไปก็เป็นรองเท้า Green Glaive นะหรือใครจะออกรองเท้าเจาะเกราะเวทก็ได้แล้วแต่นะผมถ้าฝั่งนู้นซีซีแล้วก็ออกรองเท้าต้านทานสถานะผมชิ้นต่อมาเราจะขึ้นเป็น Spooky Mask นะผมแน่นอนเอามาเจาะเวทช่วงต้นเกมนะครับผมซิลได้มีเจาะเกราะเวทนะเมื่อขึ้นเจาะเกราะเสร็จเราจะขึ้นเป็นมงกุฎนะผมเพื่อเรียก damage ให้กับซิลนะเมื่อเราออกมงกุฎเวทแล้วถ้าฝั่งนู้นเขายังไม่ออกทอยใช่ไหมครับยังไม่ออกของการเวทให้เราขึ้นเป็น Real Blessing เลยนะเอามาดูดเลือดให้ซิลนะครับผมซิลได้ใช้ skill ดูดเลือดนะครับผมเมื่อออก Real Blessing เสร็จแล้วก็ออก Staff of Noon แล้วผมเอามาเจาะเกราะเพราะไงถ้าเราได้ Real Blessing แล้วชิ้นต่อไปก็ต้องออกเจาะเกราะเวทหนักแล้วเพราะฝั่งนู้นต้องออกทอยแน่นอนนะครับผมและชิ้นสุดท้ายจะออกเป็น Arctic Orb หรือเกราะตายเกิดก็ได้นะครับผมแล้วแต่ใครจะออกเลยนะแต่คนแล้วแต่ในคลิปผมออกเป็นเกราะตายเกิดนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ออกเป็นเกราะตายเกิดนะครับผมก็ประมาณนี้เซต item ของซิลฟาร์มนะครับผมก็ไปดูพลังแฝงของซิลกันเลยดีกว่าผมไปมาเรามาอยู่หน้าพลังแฝงของซิลนะครับผมก็จะมีประมาณสองเซตนะครับผมแต่ที่ผมใช้จะเป็นเซตแรกนะคือเซตแดงน้ำเงินนะครับผมก็คือแดงฟ้านั่นเอง ชิ้นแรกก็จะเป็น Shadow Blade นะการ combo เลยใช้สองเข้าไปนะเพิ่มพลังโจมตีให้ด้วย แล้วก็เป็น Deadly Call ครับ สีแดงก็เป็น Curse of Death นะอันใหญ่นะระเบิดพลังให้ซิลแรงสุดๆไปแล้วครับผม ต่อมาสีฟ้าเลือกเป็น Recovery Plus หรือใครจะได้เป็น Mark of Force ก็ได้แล้วแต่นะครับผม แล้วก็สีฟ้าต่อไปก็เป็นการไลเกอร์นะผมเวลาพลังแฝงฟิลนะ ก็จะมีอีกเซตหนึ่งที่เขาใช้กัน ก็จะเป็นเซตนี้นะครับผมคือเซตเอ่อตายเกิดนะครับผม ก็คือสลับกันนะถ้าเกิดใครจะใช้ตายเกิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครจะเน้นแรงก็ใช้เซตที่ผมว่าไปครับ คือเซตนี้นะ เซต Curse of Death ระเบิดพลังไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้พลังแฝงของซิลนะครับผม ส่วน rune ของซิลแนะนำให้ใช้ Desolate สิบ Spirit สิบ แล้วก็ Strength สิบ นะ ก็เป็น rune เวททั่วไปนะครับผม ว่าแค่นี้มันก็แรงอยู่แล้วสำหรับซิลนะครับผม ก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากไปกดติดตามแฟนเพจ LOSER CH กันด้วยนะครับ เราจะมีการ stream ในเพจเร็วๆนี้นะครับ เราจะ stream ในเพจ LOSER CH ให้ดูกันนะครับ ก็สามารถไปดูผม stream กันได้นะครับ แต่เราจะบอกอีกทีว่า stream วันไหน และเวลากี่โมงก็รอติดตามในแฟนเพจได้เลยนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันในคลิปเลยดีกว่าครับผม ไป ไปครับ ลุย ซิลป่า จบล่างนะ ก็ฟาร์ม patch นี้ก็มีคนค่อนข้างมาบอกเยอะนะว่าให้เน้นเอามังกรเล็กนะครับผม แต่ผมคิดว่า ถ้าผมขึ้นไปมังกรเล็กก็ลงมามังกรใหญ่ไม่ทันมันไม่คุ้มอะนะ ผมก็เลยจบล่างดีกว่า ก็คือเน้นจบมังกรใหญ่มากกว่าครับผม ยอมตังน้อยก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่ให้เพื่อนได้เงินไวก็ดีอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมก็คือให้ฟาร์มปกติได้เลยแล้วจะแท็กกลางปกติเลยก็ได้นะ อาจจะได้ตังค์ได้น้อยกว่าเพราะเราไม่ได้ไปเอามังกรเล็กนะผม แต่ว่าเราได้มังกรใหญ่ก็ถือว่าคุ้มนะ ผมว่ามังกรใหญ่คือว่าคุ้มมากเลยนะสำหรับ patch นี้นะครับผม ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมนะครับผม แต่เมื่อผ่านไป wave แรกเราก็สามารถไปเอามังกรเล็กได้นะครับผม เน้นเอามังกรเล็กบ่อยๆนะ แนะนำครับผม เพราะมันได้ตังค์แล้วก็เด้งเลื่อนให้เราด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับผม ก็บอกไว้นะครับผม กลางคงไม่ได้แท็กทันไม่ได้ <laughs> เพื่อนเอาไปแล้วไม่เป็นไรครับผม ป่านี้ก็เดินยากนะค่อนข้างเดินเกมยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะค่อนข้างจะโดนเสียเปรียบเรื่องต้นเกมนะ ที่โดน nerf เรื่องการได้เงินนะและการแท็กเลนนะครับผม แต่หลังจากห้านาทีก็กลับมาแท็กได้เหมือนเดิมนะ คือได้เงินเต็มอัตราที่เราแท็กนะครับผม ก็ต้นเกมเล่นยากหน่อย แต่ผ่านห้านาทีได้ก็ชิวๆครับผม ก็เล่นซิลมา ก็พยายามมาปา skill หนึ่งให้โดนนะ แล้วค่อยใช้สองเข้าไปนะครับผม เหมาะมากเลยนะซิลเนี่ย อันนั้นเอลสูป่ะ ใช่ป่ะนั่นไงจริงๆด้วย หนึ่งนัดละ นัดที่สองลองนะ มาครับรอมังกร ว่าเอามังกรคุ้มกว่าได้ดาร์กนะมันจะคุ้มกว่านะครับผม ฮิกเตอร์โซนให้หน่อยครับ ลากออกมา เตอร์ฮิกเตอร์โซนฮิกเตอร์ ฮิกเตอร์โซนให้หน่อยเคได้มังกร โอ้แต่ผมไม่ไหวนะไม่มีเลือดแล้วถอยกันดีกว่า เอ้าเราเลี้ยวไม่มา ไปสิครับรออะไร รอดักเลย มาเพื่อนมา อันติ แตกหนึ่ง อายาลง เราเลี้ยวมาแล้วดิ เราเลี้ยว เราเลี้ยวโอ้โหไม่ตายยีน่าไม่ตายโอ้โหมาช้าไปอะ เรียกนานแล้วนายมาช้าไปโอ้ย บิงออกหนีครับ ไม่ไหวนะ ได้ไปได้มาหนึ่งตัว ทำไมตายล่ะ เอาได้นะ มาแล้วช่วยแล้ว หนูมาแล้วอันติไป อาญาอาญาแตกสวย นี่แหละแค่นี้แหละให้พี่รับจบ ปรากฏ ตีป้อมตีป้อมเลย ก็มาเอามังกรต่อ เอามังกรต่อเพื่อน มามามา สวยจัดเมื่อกี้ เงินบนมีบวกนะ เรียบร้อยแตกสวย อืมเอาได้ปะ เอาได้ปะเอาได้ปะโอเคสวยโอ้ยโอ้ยยีน่ามา บิงหนีเอาก่อน ถอยนะเพื่อน เข้าไม่ได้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  อันตีอีกสิบวิ มีอันตีเข้าได้เลย เฮ้ยมันห้าวแล้วนะ เอาเอลเอาเอลสู้ดิเออโอเคโหเมื่อกี้ผมติดใบอะไรอะ บิงไม่ออก บิงไม่ออกเฉยเลย ช่วยตีหน่อยโทน ชุบ มังกรก็แรงเหลือเกินอะ อุ้ย โอเค หนีหนีดีครับจังหวะนี้ หนีก่อน เฮ้ย มีคนห้าว มันมีคนห้าว อันตี้อันตี้เรียบร้อยแตกหนึ่ง ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันแรงมันแรง มันแรง มันแรงมันแรง เลือดเราไม่พร้อมได้ไง อู้อันติไวมากอะกลับบ้านก่อนแล้วกัน ตายไหมเนี่ยไอริน รอให้หน่อยรอให้หน่อย รอรอให้หน่อย รอให้หน่อย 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 แตกหนึ่ง อ้าวโอ้โหก็คิดว่าจะช่วยต่อ <laughs> อ่ะรอเรียกบิง โอ้โทน นายมาช้าไปอะโทนนายมาช้าไป ถ้านายช่วยเราตีก็เราก็ไม่ตายแล้ว ไม่น่าไปช่วยกลับเลย ให้ เอาดิ เอาดิแตกหนึ่ง แล้วทำไมโดนยิงแทนนะ ทำไมผมโดน แน่ มันจะมียิง เอาฝั่งนู้นน่าจะตายหมดเลยนะโอ้โห ง่ายเกิน <laughs> จบไปแล้วเกมนี้ ลาดเลย ถอยมาถอยมาอย่ามันไม่นุกถอยมา ถอยมา <laughs> โอ้โหแกล้งเล่นนิดหน่อยเพื่อน <laughs> แย่งแบบเพื่อน ก็เราฟาร์มาเอาเปล่าเนี่ย ช่วยหน่อย จะไปเอาสตาร์ฟเลยก็ได้ โอ้ย อันติเลยอันติเลย เอาดิ เอาดิเอาดิ เอาอายาต่อสวย ถอยถอยไม่ต้องรีบถอยถอย สามทางสามทาง บอกเพื่อนก่อน สามทาง ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบเพื่อน สามทางดีกว่า ulti ulti ไป สวยแตกสอง อาญาอาญาแตกโอเคถอยถอยไม่เอาจะพึ่งจะพึ่งจบถอยก่อน ถอยถอยถอย <laughs> ถอยถอย ถอย ถอย ถอยโอ้โทนจบแล้วอะ โอ้โทนแหละโทนอย่าเพิ่งจบโอเคโทนจบแล้วเออ <laughs> โอ้ย โอเคครับไปไปดูช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับคลิปซิลป่านะเป็นไงกันบ้างครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโกงนะเอามาแก้ทางพวก พวก carry ฟาร์มได้เลยนะหรือว่า carry ขาตายได้เลยเพราะมันเป็น ulti แบบล็อกตัวเลยครับผม แบบแก้ทางพวกตัวด้วงได้ด้วยนะครับผม ulti เป็นอมตะนะ และแรงมากก็ด้วยครับถ้าเกิดออกเซตเวทแรงขนาดนี้นะครับผม ulti late game ก็มาสิบกว่าวิคือแบบใช้ได้บ่อยมากอะใครจะคิดเคาน์เตอร์ซิลก็คิดดีๆนะบอกไว้แค่นี้นะครับผมก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวตัวแล้วรอรับชมได้เลยกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
You better love me again. You better love me again.